เข้ามา อ๋อ <laughs> แต่งตัวแบบนี้มันก็น่าดูไม่ใช่เล่นนี่นะ ไหนเข้ามาใกล้ๆปู่นะ แปลก เจ้าเป็นผู้หญิง แต่ว่าหน้าตาเหมือนรองอย่างกับแก่ เจ้าเป็นลูกหลานของธรรมสถิตคนไหนนะ
เปล่าค่ะ หนูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับธรรมสถิตเลย
แล้วพ่อแม่ของเจ้าเป็นใครอยู่ที่ไหน
แม่หนูชื่อลำเจียกค่ะ ส่วนพ่อของหนูหนูก็ไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะ
เจ้าไม่ใช่ธรรมสถิต แต่ว่าหน้าตาก็เหมือนรองเหมือนพุทธชาติซะด้วยสิ มันยังไงกัน
คืนแรกเธอก็บอกอย่างนั้นนะคะ เธอถึงให้หนูมาอยู่กับท่าน เพื่อแสดงตัวเป็นคุณรอง หนูต้องขอกราบขอโทษคุณท่านด้วยนะคะ
ไม่ต้องหรอกนะ ไม่ต้องขอโทษหรอก เจ้านะทำให้ปู่มีความสุข ถึงแม้ว่าเจ้าจะใช่หรือไม่ใช่ธรรมสถิตก็ตาม แต่ปู่ก็รักเจ้าเหมือนหลานคนหนึ่งนั่นแหละ
ค่ะท่าน
เรียกปู่มาอย่างเดิม นะ
ค่ะ คุณปู่ จอมจะอยู่รับใช้คุณปู่ตลอดไปค่ะ
ดีเหมือนกันนะ ปู่ไม่เคยมีหลานผู้หญิงเลยมีแต่หลานผู้ชาย ได้มีหลานสาวสักคนมันก็ดีเหมือนกันนะ
คุณพี่ขาตอนนี้คุณแรกไม่อยู่แล้วคุณพี่ก็มีทางกำจัดนางเด็กคนนั้นแล้วสิคะ
เรายังทำอะไรใจร้อนไม่ได้หรอกนะ เพราะตอนแรกเนี่ยเขาฝากฝังนางเด็กนั้นไว้กับพ่อของเขา
โอ้ยคุณพี่คะ แหมคุณพี่ผู้ชายน่ะเขาไม่เอาเรื่องเอาราวกับเรื่องพวกนี้หรอกค่ะคุณพี่ว่ายังไงคุณพี่ผู้ชายก็ไม่กล้าขัดใจหรอกค่ะ แล้วคุณพี่ขานางเด็กนั่นน่ะหน้าตามันไม่เลวเลยนะคะหน้าตามันดีนะคะดิฉันละหวั่นใจเชียวค่ะ หวั่นใจกลัวว่านางเด็กนั้นมันจะยัดเยียดตัวเองเข้ามาเป็นลูกสะใภ้คุณพี่นะคะ จริงนะคะคุณพี่ขา
เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไง พี่ไม่ยอมหรอก
<laughs> คุณพี่ไม่ยอมแต่ลูกชายคุณพี่ยอม แล้วคุณพี่ทำไงได้ล่ะคะ คุณพี่ขาคุณแรกน่ะหลงมันอย่างกับอะไรดีเลยนะคะใครๆก็เห็นนะคะดูสิคะมันจากเด็กข้างถนนเด็กจรจัด เดี๋ยวนี้คุณแรกต้องสั่งให้นางสำลีเนี่ยไปนั่งรองมือรองเท้ามัน
แต่ถึงยังไงมันก็จะมาเป็นลูกสะใภ้ของพี่ไม่ได้แน่ ทำสถิตมีทายาทเพียงคนเดียว ผู้หญิงที่จะมาแต่งงานกับตาแรกต้องสมน้ำสมเนื้อกัน ไม่ใช่ผู้หญิงข้างถนน
ถ้าอย่างนั้นคุณพี่ต้องหาทางแล้วล่ะค่ะคุณพี่ขา
ผู้หญิงคะ ท่านใหญ่ให้มาเชิญคุณผู้หญิงไปพบค่ะ
นี่ คุณพ่อท่านมีธุระอะไรกับฉันนะ
มีข้าราชการทุจริตเป็นใจให้ผ่านไปเหนือเขื่อนแก่งกระจาน และจะมีรถมารับกัญชาเหล่านี้ไปอีกทอดหนึ่ง การลำเลียงด้วยรถมีผู้มีอิทธิพล
ท่านเจ้าคะ คุณผู้หญิงมาแล้วเจ้าค่ะ
ไปเชิญเข้ามาสิ
เจ้าค่ะ
คุณปู่คะ หนูขออนุญาตไปข้างนอกนะคะ
ไปเถอะ
เอ๊ะนี่แก
นั่งสิแม่ทับทิม
คุณพ่อคะเด็กนั่น
อ๋อจอมเหรอ พ่อรู้แล้วว่า จอมไม่ใช่หลานรอง
คุณพ่อทราบตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
<laughs> นานแล้วล่ะ แต่ที่ พ่อไม่ได้บอกใครว่าพ่อรู้ก็เพราะว่า พ่อไม่อยากให้แรกเขาเป็นห่วง พ่ออยากให้แรกเขาไปเรียนต่อเมืองนอก
คุณพ่อทราบความจริงก็ดีแล้วล่ะค่ะ เป็นอันว่าต่อไปเนี้ย เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เด็กนั่นอีกต่อไปละ ดิฉันจะได้ให้มันไปเสีย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฟังพ่อพูดก่อนแม่ทับทิม ที่พ่อให้เด็กไปเชิญแม่ทับทิมมานี่ก็ เพราะว่าพ่ออยากจะขอร้องอะไรแม่ทับทิมบางอย่าง คือว่า จอมเนี่ย ถึงแม้ว่าแกจะไม่ใช่หลานรอง แต่ว่าพ่อก็มีความรักและเอ็นดูแกเหมือนกับเป็นหลานอย่างนั้นแหละ
คุณพ่อ
พ่อรู้สึกว่า แกน่ะเหมือนหลานของพ่อจริงๆ เพราะฉะนั้น พ่อก็เลยอยากจะฝากไว้กับเธอ คือถ้าหากว่า พ่อเป็นอะไรไปก่อนที่ตาแรกจะกลับมาแล้วก็ขอให้เธอเอ็นดูแกด้วย นะ รับปากพ่อที่แม่ทับทิม
ค่ะคุณพ่อ
คุณพี่คะคุณเทพท่านทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเด็กนั่นไม่ใช่หลานท่าน ดีสิคะคุณพี่หาทางไล่มันออกไปเลยค่ะ นี่คะ
ไล่มันน่ะเหรอ เสน่ห์มันแรงนะนางเด็กคนเนี้ย รู้ไหมว่าคุณพ่อท่านเรียกพี่ไปทำไม ท่านเรียกไปฝากฝังนางเด็กจอมนั่นน่ะ ท่านว่าถึงยังไงท่านก็รักมันเหมือนหลานแท้ๆของท่าน
ตายตายตายแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ แล้วคุณพี่ทำยังไงล่ะคะ
พี่จะทำอะไรได้ พี่เป็นแค่ลูกสะใภ้ของท่านนะไม่ใช่ลูกตัว บ้านช่องทรัพย์สมบัติเนี่ยถ้าท่านไม่แบ่งให้พี่ก็ไม่มีอะไร นอกจากเครื่องเพชรของมั่นแล้วก็ที่ซื้อเก็บไว้เท่านั้นน่ะ
น้องจอม คุณพี่ขาอย่างนั้นนางเด็กจอมมันก็มีโอกาสเป็นลูกสะใภ้คุณพี่นะสิคะคุณพี่ขา
มันเป็นกันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ กว่าแต่แรกจะกลับก็อีกตั้งนาน คุณพ่อท่านก็แก่มากแล้ว ตอนนี้ก็เอาใจท่านไปก่อน แต่ถึงยังไงพี่ก็ต้องขัดขวางเต็มที่ ถ้าแต่แรกเกิดจะหลงเสน่ห์นางเด็กนั่นถึงกับขั้นจะตกแต่งจริงๆขึ้นมาแล้วก็